Okay.
สวัสดีครับ พบกับผมนายเล็กสบาย CH นะครับ
ผมจะลาเลยคืนนี้นอนหลับสบาย
วันนี้ผม กับ ช่างกล้องนายโกชนาถนะฮะ มาช่วยพระอาจารย์ท่าน มานวดผู้ป่วยนะครับ เพื่อให้ผู้ป่วย สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีกำลัง จิตใจร่างกายนะฮะในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อ ทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับเพื่อไปในภาชาติภพชาติหน้านะฮะท่านก็ได้มาบอกบุญโดยการนวด เหยียบเท้าเหล็กแดงนะครับช่างกล้องซูมเข้ามาใกล้ๆครับผมนะนะครับ
ถ้าเหล็กแหนบ
นี่เหล็กแดงนะฮะนี่ผมก็นั่งเป่ากันอยู่พักใหญ่นะครับ โอเคครับ
เหยียบแหนบเหยียบแหนบ
อ่าเหล็กแหนบครับหลวงพ่อบอกเหล็กแหนบนะฮะนี่คือพระอาจารย์ที่ท่านมานวดครับคือคล้ายๆกับการบอกบุญนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆก็สามารถเรียนวิชาได้นะครับ เพื่อ สั่งสมบุญไปในชาติหน้านะครับ การทำแบบนี้ทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงนะครับ เกิดชาติใดหนใดนะครับ เราจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็เหมือนที่คนอื่นเขาเป็นหนักๆเราก็จะเป็นน้อยลงนะครับ การทำบุญคือสิ่งที่สำคัญนะเพื่อนๆ บางครั้งทำบุญด้วย วัตถุ นะบางคนทำบุญด้วยวัตถุทำบุญด้วยปัจจัยนะครับ แต่การทำบุญเนี่ยมันมีการทำบุญได้หลายวิธีนะครับทำบุญด้วยวัตถุทำบุญด้วยแรงกายทำบุญด้วยยาหรืออะไรหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นเนี้ย หลวงพี่ท่านสั่งสมบุญบารมีนะโดยการ เขาเรียกว่า อะไรนะหลวงพี่
เหยียบไฟเหยียบไฟเหยียบไฟ
สั่งสม อ่า สมบารมีในการดูแลสุขภาพหรือเหยียบไฟนะฮะ โอเค อันนี้ ผมก็นั่งเป่ากับช่างกล้องนะครับนายโกจนาถนะฮะแล้วเดี๋ยวในการถ่ายทำเนี่ยผมจะไม่โฟกัสที่ภาพผู้ป่วยนักก็ให้เกียรติเจ้าของบ้านนะครับ จะได้ไม่ไม่ต้องมีปัญหานะครับเพื่อนๆ แล้วก
Okay.
็ ผมจะโฟกัสที่ช่างกล้องผมเป็นหลักนะครับเพราะช่างกล้องผมบอกว่าปวดว่าปวดเท้านะหลังจากนี้ไปจะไม่เห็นใบหน้าผมแล้วผมจะเห็น พระอาจารย์แล้วก็ช่างกล้องนะครับ ว่าตอนเหยียบเราอดอวยยังไงนะครับเดี๋ยวผมคอยตัดต่อให้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ
เอาหน่อยเอาหน่อยไม่เจ็บวะ
อันนี้ก็เป็นของท่านเจ้าของบ้านนะครับ ของผู้ป่วยนะครับตามเงื่อนไขนะครับผมเราจะไม่เห็นหน้าพระอาจารย์ท่านก็เริ่มทำพิธีนะครับ เอาละครับ ก็เราดูนะครับเพื่อนๆ อ่านี้เขาเรียกว่า อ่าเหยียบเหล็กแดงนะครับในระหว่างที่เพื่อนๆไม่ได้ดูต้นคลิปนะฮะ โอเคครับ เพื่อสุขภาพนะครับ อ่าเส้นกระดูกนะครับผม นี่แค่อ่าอยู่ในช่วงชโลมทายานะครับยังไม่เริ่มต้นเหยียบอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อนๆเรามาดูตอนที่เริ่มต้นเหยียบอย่างเป็นทางการนะครับว่าเป็นยังไง ค่อยๆดูนะครับ เอาละครับนะครับเพื่อนๆเริ่มจะเหยียบแล้วนะครับ อันนี้เหยียบแล้วนะครับผม ตอนนี้เหยียบช่วงอ่า อ่า ตรงก้นกบนะฮะแล้วก็ค่อยไต่ขึ้นมา ตรงกระดูกสันหลังนะครับผม
ข้างกระดูกสันหลัง
อ่าข้างกระดูกสันหลังพระอาจารย์ท่านบอกนะฮะ ครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ ว่าจะมีเสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบไหม แบบนี้ฮะ ค่อยๆดู โฟกัสไปตรงไหนก็ดูตรงนั้น เห็นไหม
ตรงนี้นะครับ ผ้าคลุมไว้หน่อยเดี๋ยวจะร้อน โอ้ อาปากเลย จะจับไข้นะครับ
โอเคครับเพื่อนๆก็ตอนนี้การนวดก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปเขาตอนเดินด้วย
ครับ พระอาจารย์ท่านบอกว่า หลังจากนวดเสร็จแล้วนะครับ ก็ อย่าเพิ่งอาบน้ำหนึ่งชั่วโมงนะครับทำ
Okay.
กิจกรรมอะไรก็ได้แต่อย่าอาบน้ำนะครับ
ให้เดินสักสามรอบ
อ่ะหลวงพ่อท่านบอกว่าเดี๋ยวจะลองให้เดินสักสามรอบนะครับ โอเคครับแต่ตอนนี้ก็ให้ช่างกล้องเช็ดตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองฟิตปังลุกขึ้นเดินเป็นกัปตันอเมริกาแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะดูตอนขึ้นรถเข็นครับผมอ่านะฮะแล้วก็จะให้คุณอาท่าน นั่งรถกินลมชมวิวนะฮะเพื่อนๆ
ขาติดขาติด
โอเคครับ
โอ้
อ่า คุณอาก็นั่งรถตัวแรงแล้วครับผม
โอ้ว่ะ
อ่าครับโอ้ยตัวเบาเลยครับผมเบาวิวเลยนะครับครับผมเพื่อนๆ อ่าดูฉากลุกเดินของคุณอาเป็นไงบ้างครับผมดีขึ้นครับดีขึ้นเสียงกระดูกดังกรอบแกรบขนาดอยู่ไกลๆก็ยังได้ยินนะโหดีมากครับผม
วางเท้า
ดีมากดีมากดีมากครับ
อ่าค่อยๆช้าๆไม่ต้องก้าวยาวก้าวสั้นๆยกขึ้นสูงๆอ่า
โอเคครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปของ คุณอาก็ สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับการ
Okay.
เหยียบเหล็กแดงสมุนไพรครับผม ครับเราพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ อี พี ต่อไปก็จะเป็นของช่างกล้องนะครับ ของนายเล็กช่องนายเล็กสบาย CH นะครับนายโกชนาถนะครับ นอนให้เหยียบเหล็กแดงนะครับดูจะเป็นยังไงติดตามชมกันครับผมสวัสดีครับทุกคน